ศาลาธรรม มุงหลังคาแล้วเด้อครับศาลาธรรม ศาลาธรรมทำด้วยไม้ศาลาธรรมทำด้วยไม้ มุงหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ หลังคามุงเสร็จแล้ว สวยงามนะครับทำด้วยไม้ล้วนๆนี่ครับ ของวัดบ้านแคนน้อยครับ หลังคาก็เรียบร้อยแล้วครับ ครับ ศาลาธรรมทำด้วยไม้ พาเดินชมข้างใน พาเดินชมศาลาธรรมครับ อลังการครับอลังการงานสร้าง อลังการงานสร้างไหมครับพี่น้อง ศาลาธรรมครับ สวยงาม มุงหลังคาแล้วครับมุงแล้ว ตอนนี้กำลังมุงหลังคาอยู่ครับ มุงหลังคาเสร็จแล้วนะครับ สวยงามไหมครับพี่น้องครับ เสาดิครับ ศาลาธรรมทำด้วยไม้ครับผม ครับ วัดบ้านแคนน้อยเรา อลังการงานสร้างไหมครับ นี่คือศาลาธรรมทำด้วยไม้ครับ ไม้ล้วนๆ ไม้ล้วนๆครับพี่น้อง ครับศาลาธรรมทำด้วยไม้ สวยงามไหมครับพี่น้องครับ ของวัดบ้านแคนน้อยครับ รอเทคานเทพื้นครับโอ้หนา โอ้ดูคานดินี่ รอเทคานเทพื้นครับ ครับศาลาธรรมทำด้วยไม้ ดูไม้ครับ ครับ ใหญ่มากครับใหญ่มาก สวยไหมครับพี่น้องครับศาลาธรรมทำด้วยไม้วัดบ้านแคนน้อยครับสวยงามครับพี่น้องครับขอบคุณครับที่รับชม